อย่าเพิ่งไปจ้ะอย่าเพิ่งไป
นี่เธอเป็นใครเนี่ยต้องการอะไรจากฉัน ดูจากสภาพแล้วน่าจะเพิ่งเข้ามาในกรุงเทพ พวกบ้านนอกเป็นขโมยหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะไปลูกเข้าบ้าน
แม่คะ หลังนี่ก็บ่มีผู้อยู่ เสียไปใส่เบิดนี่คนในหมู่บ้านนี่ เฮ็ดจังไดดีบัดนี่ โทรศัพท์กับแบตเบิดอีก
โอ้ยคนเก็บขยะก็ไม่มาเก็บสักทีขยะล้นหน้าบ้านไปหมดแล้ว
โอ้ย ฮ้อน เพื่อนหลังไหนมีคนอยู่นำ ไปลองขอให้เขาเจ้าซอยดีกว่า
โอ้ยแบบนี้ต้องร้องเรียนสักหน่อยละ
ป้า ป้าจ๊ะ อย่าเพิ่งไปจ้ะอย่าเพิ่งไป
นี่เธอเป็นใครเนี่ยต้องการอะไรจากฉัน
เปล่าจะเปล่าอันหนูแค่จะมาขอความช่วยเหลือละจ้ะ
ฮะ คนบ้านนอกเหรอเนี่ยดูจากสภาพแล้วน่าจะเพิ่งเข้ามาในกรุงเทพ
ใช่จ้ะ หนูมาจากต่างจังหวัดจะมาหาญาติที่กรุงเทพนะจ๊ะ อันหนูว่าสิมาขอยืมที่ชาร์จแบตจักหน่อยนะจ๊ะ พอดีว่าแบตหนูหมด
ยองยืมอะไรออกไปออกไปออกไปพ้นบ้านฉันเลยพวกบ้านนอกเป็นขโมยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปเลยหรือจะให้ฉันสาดน้ำไล่
ป้าป้าบ่แม่นจ้า ป้าซอยหนูหน่อยเดี๋ยวบอจ้าหนูบ่มีที่พึ่งแล้ว
แม่คะโวยวายอะไรเหรอคะเสียงดังไปถึงข้างใน
ก็ใหญ่บ้านนอกนี่แหละสิจะไม่ให้แม่ช่วยอะไรก็ไม่รู้อย่ามาหลอกกันง่ายๆเลย
เออ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยเหรอคะ
พอดีโทรศัพท์ฉันแบตหมดนะคะ ฉันจะขอยืมที่ชาร์จเพื่อติดต่อหาญาติ
เออ ได้ค่ะ
ไม่ได้ลูกดูแล้วไม่น่าไว้ใจกระป๋องกระเป๋าอะไรก็ไม่มีแบบนี้ถ้าเรายอมให้เข้าบ้านมันก็ขโมยของเราหมดสิลูก
แม่ใจเย็นๆก่อนสิคะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่แม่คิดก็ได้
ใช่จ้ะใช่จ้ะฉันมาขอความช่วยเหลือจริงๆ
หืมไล่แล้วยังไม่ไปอีก
แม่ แม่จะทำอะไรอะคะ
แม่ก็จะไล่มันไงไปออกไป อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะไปลูกเข้าบ้าน
เออแม่คะ
ป้า ป้า ป้า
เออคุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือ ฉันจะมาขอความช่วยเหลือนะจ๊ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวฉันช่วยคุณเอง งั้นคุณไปบ้านฉันก่อนก็ได้ค่ะ
อีหลีบ่จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ไปค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะที่ช่วยฉัน ถ้าฉันไม่ได้คุณช่วยไว้ ฉันต้องแย่แน่ๆเลยจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วทำไมคุณถึงไม่มีอะไรติดตัวมาเลยล่ะคะ
จริงๆแล้วฉันก็มีกระเป๋ามาอยู่จ้ะ แต่ว่า ฮะ คนละหมู่บ้าน โอ้ย แล้วเป็นหยังคือบ่บอกให้มาซัดๆโอ้ย สันโตก็ส่งโลแค่สั่นมาให้เฮาเทื่อนี่ก็ส่งให้มันถูกเด้อ เฮาก็เพิ่งเคยมากรุงเทพเทื่อแรกจักแม่นเมืองอีหยังวุ่นวายกระดอกกระเดี่ย เอ้าโอ้ยแบตเบิดอีก โอ้ยที่สาดอยู่ใส่นี่ กระเป๋า เอ้า วงหันยังว่างอยู่หมองนี้อยู่ เสียไปใส่บัดนี่ <gasps> หรือว่าคือขโมยลักไป เฮ้ย สวยแล้ว
หูย คนสมัยนี้นี่ มือไวกันจริงๆ แล้วนี่คุณติดต่อญาติคุณได้หรือยังคะ
ยังดอกจ้ะฉันยังติดต่อญาติฉันไม่ได้ โทรศัพท์ฉันแบตเบิด ฉันขอยืมโทรศัพท์คุณโทรหาญาติฉันได้บ่จ๊ะ
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาค่ะ
ฮัลโหล ติดต่อได้จักเทื่อเนาะเฮามีเรื่องนิดหน่อย เรื่องมันยาว อืมเดี๋ยวบอกให้ฟัง เออ เดี๋ยวแลงนี้เฮานอนนี่ก็ได้มื้ออื่นโตมาหับเฮาเด้อเฮาสิส่ง location ให้ อืม โอเคส่ำนี้ล่ะ จ้า ขอบใจหลายๆจ้ะ
อ้าวเฟิร์นจะไปไหนล่ะลูก
หนูจะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จหนูจะรีบกลับมา งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
จ้าลูก
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ คุณนี่ใจดีจริงๆ ให้ที่พักฉัน แถมยังให้ของกินมาอีกต่างหาก ใจดีจัง
ไม่เป็นไรค่ะ อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยๆกัน
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ ถ้าจังสันข่อยลาด้วยจ้ะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
เออ นี่ล่ะห้องกำลังไป ใส่หน้าซอยบ่ โอเค โอเค อืมซ้ำนี่ละ คุณป้า ซอยนะจ้าใครอยู่ซอยนี่ คุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า
พาป้าไปข้างในก่อนดีกว่าค่ะ
จ้าจ้า
โอเคนะคะคุณป้า
จ้ะดีขึ้นแล้วจ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะ
คุณแม่ คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
แม่ไม่เป็นไรแล้วลูกสองคนนี้เข้ามาช่วยแม่ไว้
ขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยแม่ฉัน
บ่เป็นหยังจ้ะถ้าจังสั่นบ่มีอิหยังแล้วข่อยขอตัวเด้อจ้ะ
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนล่ะหนู
เอ่อหนูขอโทษค่ะป้า หนูไม่ได้ตั้งใจแตะเนื้อต้องตัวป้านะจ๊ะ
ฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอสักหน่อยฉันแค่จะขอบคุณเธอต่างหาก ฉันผิดเองแหละที่มองคนแต่ภายนอก ดูถูกเหยียดหยามเธอสารพัดทั้งๆที่ฉันยังไม่รู้จักเธอดีพอเลย ฉันขอโทษนะ
บ่เป็นหยังจ้า แค่ป้าปลอดภัยหนูก็ดีใจแล้ว
จ้า
คุณลูกหมูคะ ทางนิติแจ้งมาว่าจับโจรได้แล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
ดูสิคะ
แม่นอีหลีใบนี้ละจ้ะ
ดีใจด้วยนะคะ
เห็นไหมคะคุณแม่ คนทำดียังไงก็ได้ดีอยู่วันยังค่ำ
จ้าลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน